สวัสดีครับเพื่อนๆที่คิดถึงทุกคน มาดู ปุ๋ยหมักพืชสดนะ ทำมาได้ประมาณ สี่ห้าวันมั้งไม่แน่ใจแต่มีจดวันที่ไว้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เขาจะเป็นยังไง ที่ต้องมีถังตรงกลางนี้ สงสัยไหมครับว่าทำไมต้องมีถังเพราะว่า เวลาเราคลุมผ้าแล้วเนี่ยผ้า คลุมผ้าใบเนี่ยนะ ถ้าเราไม่มีอะไรหนุนให้เขาสูงสูงเหมือนร่มอ่ะให้เขาตรงกลางสูงไว้นะน้ำมันจะขังมันจะไหลลงมานี้ เราก็เอาออกนะ ตั้งแต่วันที่นี้นะเพื่อนๆนี่นี่สี่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณสี่วัน มาดูผลงานนะเพื่อนๆนี่ เห็นเห็นเห็นลาขาวไหมครับรอยเต็มเลยนะ สี่วันนะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะเพื่อนๆ โอ้โหเยอะแยะเลยลาขาว อือหือขาวโพลนเลย โอ้โห ร้อนมากยังร้อนอยู่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้แค่เรามาดูเฉยๆนะ เราปิดไปก่อนนะ ข้างบนโอ้โหร้อนควันขึ้นเลยเพื่อนๆ เห็นควันไหมเนี่ย <laughs> ยังเป็นไม่หมดแค่มาดูเฉยๆชั้นบนๆเนี่ยน่าจะเป็นละ ข้างล่าง โอ้ร้อนร้อนร้อนล้วงไม่ได้ร้อนมากเลย โอ้โห ร้อนจริงๆนี่แหละสุดยอดอาหารพืชเลยนะเพื่อนๆปุ๋ยหมักพืชสดนะ เดี๋ยวน่าจะ ไว้สักหลายวันหน่อยนะ แค่มาดูเฉยๆนี่บนๆหน้าลาขาวเต็มเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆ อืม แสดงว่าการหมักนี่โอ้โหข้างล่าง การหมักนี่ถือว่าสมบูรณ์นะ ร้อนด้วยยังร้อนอยู่โอ๊ย เป็นเกือบจะทั้งหมดแล้ว อืมเปิดไปมินตลา นี่แหละสุดยอดอาหารพืช เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าไม่เห็นทำให้ดูเลยผมทำคลิปไว้แล้วนะเมื่อเมื่อวันที่เนี้ย สี่หกหกหกเนี่ยนะ ผ่านไปสี่วันก็ลองมาเปิดดูว่าเขาเป็นไงกันนั่นเองเดี๋ยวเราจะหมักต่อเพราะยังเป็นไม่หมดโอ้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นร้อนมากเลยควันขึ้นเลยเพื่อนๆ อื้อหือขาวขนาดนี้พืชชอบมากเลยเนี่ยขาวๆเนี่ยมีประโยชน์กับพืชนะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองทำดูนะไม่มีสารเคมีนะเพื่อนๆมีหญ้าสับนะวันนั้นทำคลิปไปแล้วนะหญ้าสับ ลำอ่อนหรือลำละเอียดแล้วก็อาหารไก่เล็ก เพราะว่าอาหารไก่เล็กมันมีพวก พวกปลาพวกข้าวโพดอะไรด้วย เพราะไก่กินแล้วจะโตไวมากเราก็มาใส่กับปุ๋ยหมักพืชจะได้กินแล้วโตนะ เราก็หมักไว้นี่ประมาณสี่วัน เดี๋ยวจะหมักต่อนะเพื่อนๆโปรดติดตามนะแต่ช่วงนี้ราขาวขึ้นดีมากเลยก็แสดงว่าความชื้นเขาพอเหมาะ ถ้าแฉะไป แฉะไปมันจะไม่เกิดความร้อนแล้วมันจะเน่าด้วยหนอนจะขึ้นด้วยแต่ถ้าความชื้นพอดีพอดีนะก็คือ วันนั้นก็ทำไปนะ กระบะเนี่ยนะ ใส่น้ำประมาณห้าลิตร แล้วผสม น้ำไม่ได้ใส่เลยเอา น้ำหมักปลานะแล้วก็ผสมกากน้ำตาลประมาณห้าลิตรราดทีเดียวเองแล้วก็นั่นแหละเพราะในหญ้าเขามีความชื้นอยู่แล้ว นี่แหละสุดยอดอาหารพืชแหละเพื่อนๆเห็นไหมขาวทั้งกระบะเลย มีอะไรก็ทักมาถามได้นะ เพราะว่าเราก็ทำไปเราก็ต้องคอยติดตามผลงานว่าเขาเป็นไงแล้วก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าเรามีที่เล็กๆน้อยๆเราก็เอาหญ้าแถวๆบ้านเราไดๆมาแล้วก็มาสับนะ วันนั้นก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะสับสับสับให้ละเอียด ละเอียดบ้างหยาบบ้างก็ได้หญ้าสดหญ้าแห้งผสมกัน แล้วก็หมัก ถ้าสงสัยก็ถามมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักนะ นี่แหละสุดยอดอาหารพืช ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราปลูกผักเราก็ต้องมีปุ๋ยหมักพืชสดให้เขานะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ที่ไม่ลืมกันลงคลิปทีไรก็เพื่อนๆก็แวะเข้ามาดูตลอด โปรดติดตามคลิปต่อไปนะเพื่อนๆขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะสวัสดีครับ